คนส่วนใหญ่คิดและมองความสำเร็จในชีวิตด้วยจำนวนเงินในกระเป๋า ซึ่งนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าคำว่ารวย มันคือการที่เรามีเงินจำนวนมาก แต่พอสภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนี้ พอเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราก็จะพุ่งเป้าไปที่เราวาดภาพ เราคาดหวังไว้ว่า คนรวยต้องมีเงิน ดังนั้นนะครับก็จะทำทุกทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมา ซึ่งมันก็มีคนที่ไปถึงจุดจุดนั้นได้บ้าง และไม่ได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ในแง่ของมุมมองของแต่ละคน เดี๋ยวครูจะมาเปรียบเทียบนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างคนรวยกับคนจน เขามีมุมมอง มีแนวคิดแบบไหนที่เป็นข้อแตกต่าง คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็ก คนรวยฉันกุมชะตาชีวิตของฉันเอง ส่วนคนจนชีวิตฉันถูกลิขิตให้เป็นแบบนี้ คนรวยมองทุกอย่างเป็นโอกาส คนจนมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค คนรวยเลือกรับเงินตามผลงาน คนจนเลือกรับเงินตามเวลาที่ทำ คนรวยสนใจรายได้จากทรัพย์สิน คนจนสนใจรายได้ตามเวลาที่ทำ คนรวยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คนจนรู้สึกว่าตัวเองทำงานได้แค่นี้